ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วใน mod Ben 10นะผมโอเคเอเลี่ยนที่ผมจะมารีวิวก็คือ Ultimate นะผมแล้วก็เป็น Ultimate เป็นเอเลี่ยนที่โหดที่สุดด้วยนะผมในซีรีส์ Ben 10นะผมโอเคก็จะเป็น Ultimate Alien X นะผมตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะผมโอเคจะเป็นงั้นก็ไปรับชมกันเลยนี่เริ่มแรกเราก็กดตัว C นะ ก็เลื่อนไปที่ไอคอน Alien X นะผม Celestial Sapien นะผมโอเคแล้วกดตัว X เลย นี่ เมื่อเราแปลงร่างรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมมีดาวอยู่ทั้งหมด 5 ดวงนะผมดวงสีแดงแล้วก็ดวงสีส้ม ฟ้าเขียวน้ำเงิน มั้งนะ สีขาวโอเคเรามาดูพลังกันเลยนะผมว่ามีพลังอะไรนี่พลังแรกก็จะเป็นหลุมดำเลยนะ เรามาทำลายหมู่บ้านพร้อมกันเลย นี่เริ่มจากอันใหญ่สุด กดตัว V เป็นการบินนะ นี่ เราเหล่า Celestial Sapien เราต้องทำลายนะ ปาไปเลยนี่โอ้โห โหดร้ายไปไหมเนี่ย ก็ Comic Punch นะ ลองกับ Wizard เลย ทีเดียวหลับ อันนี้อะไร Void Keeper อ๋อจะเป็นหลุมดำนะ ที่ออกก็นี่เลย ออกได้ง่ายเลย โอเคชาวเคีย ก็ทีเดียวร่วงนะ เดี๋ยวลองเอา Wizard มาเยอะๆเลย นี่ใช้พลังหลุมดำ โอ้ตายง่ายด้วย Comic Punch ตัว C ตัว N วาร์ป ต่อย โอ้โหไม่มีอะไรเทียบได้ ลอง Wither ดูไหม โอเคมาลอง Wither กันดู นี่เรามาลอง Wither กันเลยนะ ถ้า Wither โดน Comic Punch จะเป็นยังไง โอ้โห Comic Punch ทีเดียว ลดครึ่งหลอดเลยนะ โอ้โหมันแค้นมันแค้น มันแค้นก็ไปบัตรหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราลองต่อยธรรมดากับ Wither ดูอีกรอบดูแล้วผมว่าจะลดครึ่งหลอดไหมแต่เมื่อกี้เนี้ย Wither มีทั้งหมดเลือดประมาณ300เราต่อยไปเมื่อกี้ก็น่าจะประมาณ150เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อยหมัดธรรมดาดูดิ ถ้าหมัดธรรมดาตายแสดงว่าหมัดธรรมดาโหดกว่า ไม้น้อง นี่ พับเขาให้ก็เหมือนกับ Comic Punch แล้ว นี่ไม่ดี Comic Punch น่าจะแรงกว่านะผม ก็สามารถทำให้จากเช้าเป็นมืดได้ มีความสามารถเหนือเวลานะผม นี่เดี๋ยวผมวางวิสาด หยุดเวลาได้นะ ปึ๊บนี่ ฆ่าทีเดียวตายเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะที่พลังต่อไปก็จะเป็นการดึงนะผมนี่กดตัว X นี่ก็จะดึงแบบนี้เลยแล้วก็ตัว C นะ จะเป็นการเรียกฟ้าฝนแล้วก็หยุดฝนนะ ตัว V ก็โอ้โหพลังนี้ ตัว V เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โจมตีไม่เข้านะ ถ้าเราเข้าไปในวงแหวนไฟก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่พลังนี้น่าสนุกพลังนี้น่าสนุก เดี๋ยวลงน้ำกัน เดี๋ยวเราสร้างกองทัพของ วิสาจกันเลยนะ นี่เริ่มจาก Mind Control Mind Control ยังไม่ได้ อันนี้ก่อน นี่ตัว X โอเคนะผมเมื่อกี้ใช้พลังมากเกินไปนะผมทำให้แหลกเลยนะผม โอเคเรามาดูพลังอื่นกันเลยนะ นี่กดตัว X ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นพลังกันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูท้ายคลิปนะผมว่าพลังกันนี่มันสวยแค่ไหน โอเค Mind Control Mind Control ต้องออกไปใช้ นี่จัดการกันเองเอาลุม นี่ กด Mind Control ปุ๊บมันก็จะโจมตีมั่วเลยนะ นี่กับอันนี้ Mind Control มาจัดการ ซอมบี้วอยจัดการ การพ่อมด ตูม ดูดเราด้วย สวยละ นี่ปล่อยมาพลัง ไม่มี damage กับเจ้าตัวนี้นะ โอเคพลังต่อไปเป็นอะไร อ๋อทำให้น่ากลัวนะ โอเคนี่ โอ้โหมันก็ยังไม่กลัว แล้วก็พลังพายุ ทำให้ไก่เป็นหินได้ เอาเป็นยัง เป็นละพอหมดอ่ะ โอ้โห ตัวเป็นหินแต่เสื้อไม่เป็นนะ ตัวนี้เป็นทั้งตัวเลย creeper ชาวคลี โอเค โอเคนะมาดูพลังต่อไปเลย พลังต่อไปเป็นพลัง damage นะ ก็พลังนี้แหละ ตัว B นี่ ตัว B ต่อ พลังลอยขึ้น ตัว N ปล่อย โอ้โหยังไม่ตายอีก งั้นขึ้นสูงๆเลย ปล่อย เรียบร้อย ตัว C เป็นฮิลนะ กินก่อน ก็มีประมาณนี้นะผมโอเค เรามาดูพลังนี้กันเลยเดี๋ยวต้องบินก่อนนะ นี่เริ่มจะมืดละ ขึ้นไปบนอวกาศเลย สูงอีก นี่ จะแหลกไหมวะ นี่ก็มีประมาณนี้เลยนะ จบ เวลาหมดทอบตายนะผมโอเคลาก่อนนะทุกคน